สวัสดีค่ะถึกมันทางนี้สิ
สกิดอะไรมากมายวะ
นะคะยามเย็นนะคะก็
วันนี้เราก็มาขายเสื้อผ้าที่ตลาดเลียบด่วนนะคะ
ไข่จะว่า
เสื้อผ้ามือสอง
ที่ตลาด เสื้อผ้ามือสองนะคะอันนี้เปิดท้ายนะคะแต่ว่าเปิดท้าย
ถ้าไม่มีแต่ไม่มีกุญแจตอนนี้เปิดไม่ได้
<laughs> เปิดท้ายนะคะแต่ว่าไม่มีกุญแจแล้วก็เอาศพมาด้วยนะวันนี้เอาศพมาด้วย
ศพอะไรของมึงวะปั้งเข้าไปถอดปุ๊บ ศพ กะจะให้สวย
ติดตามนะคะวันนี้คือมาถ่ายรายการของมาถ่ายรายการใหม่อีกแล้วชื่อรายการ อะไรวะ Answer Buffet ของ Ice ไอไหน Ice Ice
ไม่ใช่ไอ้ นครลูกนคร
ไอลูกนาคอมนะคะไปดูกันได้ด้วยนะของช่อง Ice Ice Bank Bank Ice Channel เนาะมาดูค่ะ
ซึ่งตัวเองเป็นโปรดิวเซอร์แต่ไม่รู้ชื่อช่องเอาล่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแถลงข่าวนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ น้องที่เขาดูดคลิปเราไปอ่ะ ไอเพจตอนนี้กลายเป็นเพจหลักไปแล้วซึ่งกูก็งงเหมือนกันชื่ออะไรนะอะไรนะลืม
จำไม่ได้เหมือนกัน
มันชื่ออะไรนะลืม
เอาเหรอ
อันนั้นไม่ใช่เพจพวกเรานะคะ
เพราะเราไม่มีเพจนะคะ
แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือเงินเขาอีนั่นแบบรัวๆแล้วนะ
รวยละ
ก็ฝากมาบอกว่า
แบ่งมั่ง
แบ่งบ้างแบ่งบ้างอะไรบ้าง Ice Bank Diary นั่นแหละเดี๋ยวฉันทำนะเดี๋ยวรอดูเลย นี่ดาราจากหีบเนาะ วันนี้วอนยองปล่อยเพลงใหม่อยู่โปรโมทที่เกาหลีเพจคุณภาพโอเคสวัสดีค่ะพี่บทกรสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะพี่บทกรก็ตอนนี้พี่บทกรเป็นไงบ้างหลังจากที่ น้องเอิร์คครั้งที่แล้วที่เราได้มาแถลงข่าวกัน
คือนอย
หน่อยว่า
มันตลกอ่ะ มันมีเบอร์หนึ่งมาเริ่มสะเทือนละตั้งแต่มีเอิร์กมาก็เลยไม่อยากทำอะไรละ
คือน้องเอิร์กจะมาแรงจริงเราต้อง
ใช่คือตัวแรงเลย
ยอมรับเลยว่าเอิร์กนี่อาจจะโค่นบัลลังก์มึงได้ไหม
ได้
ได้เลยเหรอ
ทับได้เลย ทับบัลลังก์ได้เลย
น้องเอิร์กนี่คือ number one
ใช่ตอนนี้
number สองอ่ะ มึงไหม
มันก็จะดีอะครับพี่ไม่ใช่หนูหนึ่งเหรอ
พี่นิวเพลงเกี่ยวกับท้ายรถหน่อย เพลงเกี่ยวท้าย
ไม่ร้องแล้วเหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
ยอมไปหมดแล้ว
แล้วก็วันนี้เรามากินยำที่ After ยำนะคะที่สาขา The Crystal เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรา
ซึ่งก็บังเอิญเจอแม่แต่ง
เจอแม่แต่งซึ่ง
พอดี
แล้วก็เมื่อกี้เกือบไม่ได้กินยำเลยแม่แต่งคุยอย่างเดียวเลย คุยเก่งมากใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็มานั่งคุยกับนางหน่อยนะคะดูเหมือนเหงา
เปิด แม่แต่ง แม่แต่งนะคะ ยินดีใจดีมากให้ยำเรากินเยอะมากแต่ก็เอาจากเราคุ้มเหมือนกัน
ใช่ คุ้มคุ้มคุ้มเลย ปรับทุกข์
ปรับทุกข์มั่ง
เออเอาเข็ม <laughs> ฟัง
ฟังเข็ม เปลี่ยนชุดมาโชว์เรา
เออ
เหมือนแกก็เหมือนเหงาจริงอะแล้วก็ให้เราคอมเมนต์
ใช่เพราะไม่มี
สิ่งที่แกกำลังจะทำแล้วก็
เออเออเออ
ชิมผลิตภัณฑ์ใหม่ประมาณ20 ตัวซึ่งถามว่าวันนี้ใครคุ้มสุด
ใช่ แต่ง
แต่งคุ้มสุดค่ะ
ฮัลโหล
ลบหลังลบหลัง
อยู่ที่รถอยู่หลังรถค่ะ
แล้วไม่ใช่หลังรถเราด้วยนะอีดอกหลังรถใครก็ไม่รู้เหี้ย
โอเคค่ะ
ฝั่งมุก ค่ะ แล้วก็
อีสัตว์ผู้ชายโทรมา กูแอบเป็นชะนี
ไม่ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือฝากส่งกำลังใจให้พี่นินิวหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือหลังจากที่ออกรายการซันนี่เบาได้เบาไป ที่พูดถึงเรื่องความรักแล้วก็ เขินมีท่าทีเขินอายมีท่าทีแบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากจะเรียกเขาคนนั้นว่าแฟนไม่อยากจะเรียกเขาไม่มีสถานะหรือใดๆนะคะล่าสุดเมื่อวานโทรมาร้องไห้แล้วก็บอกแล้วนะคะอันนี้ประกาศตรงนี้เลยนะคะเป็นที่แรกก็คืออกหักใช่ไหม ลอง
ฝนมันเข้าใจคำว่าการแสดงปะวงการบันเทิงอะ story ที่เขาปู ที่เขาปูมาให้รายการมันมีสีสันนะถามว่าจริงๆคือโสดไหมโสดนะคะ
แล้วมึงอกหักจากใครบิวบอก
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วมึงโทรมาร้องไห้กับกูทำไม
ร้องไห้เรื่องอะไร
มึงเขาไม่รักกูแล้ว
ฝนอันนั้นมันคือแบบอีดอกความรักแบบ high school girl อีดอกที่อกหักแล้วปุ๊บมานั่งร้องไห้เรามันอะไรแล้วเราอกหักปุ๊บเราล่าดิเราดอกทองดิ
แล้วมึงอกจากหักจากใครนี่นะคะมาแล้วมาแล้วผู้ชายคนนี้มาแล้วที่ทำให้นิวอกหักนะคะแล้วเขาซื้ออะไรมาง้อคุณคะคุณซื้ออะไรมาง้อเขาคะ
อุ๊ย อ้าว
เอา
ซื้ออะไรอ่ะ
ยำมา
อยู่ในรถ
อ๋อ
อ๋อ
มึงกูอ่ะจะเข้าห้องน้ำใช่ปะ แล้วกูเนี่ยเจอผู้ชายคนนี้เจ้าของรถเบนซ์เนี่ย ไม่เข้ากูเดินตามออกมาเลย
อ้าวก็คือไม่ขี้แล้วสิ
อ้าว
<laughs> ไม่ปวดเลยพอเห็นหน้ากูไม่ปวดเลยมือเขาหล่อมาก
หรอ จริงแล้วเมื่อกี้เขาจีบกูนะกูเห็น
อ่ะแล้วอกหักร้องเพลงอะไรอกหักร้องเพลงอะไร
แบบ กูไม
อุ้ย่
ได้อกหัก
เสียว
แล้วมึงไม่ปวดขี้แล้วเหรอ
ไม่ปวดแล้วว่ะ
เสี่ยวปีเลยเหรอ
เสียวปีเลย
อ้าวแล้วเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนกันเหรอ
ไม่หรอกเสี่ยวปีเฉย
โอ้ย
อ่ะแล้วเป็น
เขามากับเมีย
จบน่าอาจจะเป็นแม่เขาก็ได้
เมียเลยเด็ก
อาจจะเป็นน้องสาว
น้องสาวโอเค
เราต้องมองโลกในแง่ดีดิถ้าเกิดเวลาเนี่ยเป็นเทคนิคให้ฟังนะคะเป็นเทคนิคให้ฟังนะถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ชายเนี่ยผู้ชายที่เราหมายเนาะผู้ชายที่เราหมายอ่ะหยิบเข้ามาผู้ชายที่เราหมายเนี่ยอุ๊ย
ไม่จริงเจ้าของรถเขางงปะ
ไม่ได้เขาท้องแล้วเขาด่า
อ๋อทะเบียน
ผู้ชายถ้าเกิดเขาหมายเนี่ยถ้าเขาเดินมากับผู้หญิงที่ลักษณะเหมือนโตหน่อยเราจะคิดว่าคนนี้แม่หรือเมียหรือว่าเป็นอะไร
แม่
แม่เลยจบ
ถ้าเขาหอมแก้มกัน
ก็แม่ลูก
แม่
ถ้าเขาจุ๊บปากกัน
แม่รักลูก
ถ้าเขาโอบไหล่แล้วก็จับนม
แม่ที่แบบไอ้ลูกแง่อะแบบติดแม่อะ
ติดหน้าอกแม่
ติดนะผมแม่
เออติดหน้าอกแม่
เออ
แล้วก็ถ้าลูกล้วงเข้าไปใน ตูดแม่
ลูกไอ้ดุลูกเฮีย
<laughs> รู้เยอะ
แต่ก็ยังเป็นลูกอยู่ไอ้ลูกเฮีย
แต่ก็ยังเป็นลูกอยู่ไอ้ลูกเฮียแล้วถ้าลูกแบบ เลียข้างหูแม่ แล้วเราเห็น
หิว
อืม ลูกเริ่มจังไรละ แต่ก็ยังเป็นแม่ลูกอยู่
เพราะว่าเรามองโลกในแง่ดีถูกไหม
ใช่
อะไรที่เราจะตัดสินใจเลยว่าเขาจะไม่ใช่แม่ลูกแน่นอนในสายตาพวกเราหรือในสายตากระเทย
เยโช
ไม่
เดโชก็อาจจะเป็นแม่อยู่
เอา
ทำไมอ่ะ
เยแม่เหรอมีที่มาของคำว่าเยแม่เหรอ
เพราะมันมีเย็ดแม่อะ
เย็ดแม่
โอเค
อะไรที่เราจะตัดสินใจเลย
กลิ่นฉี่ของแม่ถ้าอยู่ที่ขาลูกก็คือ เมีย
แล้ว
ก็ฉี่ใส่ขาไว้ไงแบบเป็นกลิ่นอ่ะ
เหมือนแมวเหมือนหมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋ออันนี้เราถึงจะเชื่อ ว่าเขาคือเป็นแม่ลูก
อ่าขึ้นรถไหมล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลูกใครพ่อใครแม่ใครแต่ถ้าเขาเย็ดเราคือคู่ผัวเราค่ะ จบ <laughs> จบปะ ไม่ว่าจะเป็นลูกใครผัวใครถ้าเขามามีเพศสัมพันธ์กับเรานั่นคือผัวเรา
จบ
จบ
เพราะฉะนั้นก็คือคุณจะเดินกับแฟนคุณหรือคุณจะอะไรก็ตามถ้ากระเทยมองเรามองแล้วปุ๊บเขาก็คิดว่าคุณเป็น
แม่ลูก
หรือไม่ก็
ลูกแม่
หรือไม่ก็
แม่แม่ เป็นกระเทยเดินมาด้วยกันไงสองคน หัวโปกคนผมสั้นคนผมยาวคน
จะไม่มีทางที่เขาจะเป็นมีความสัมพันธ์อะไรที่ลึกซึ้งมากไปกว่าความสัมพันธ์แค่นี้
ไม่มีไม่มี ใช่ แต่ถ้าเดินมากับใบอันตันปุ๊บเป็นแม่พ่อ เข้าใจปะพ่ออัน
เลยเหรอ ไปไหม
ไปแล้วเรามาแค่นี้นะคะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ไปแล้วนะคะมาสั้นๆค่ะเดี๋ยวมาใหม่ บาย